Speak Out ช่วงที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Please fill in the form ค่ะกรอกประวัติใหม่ตรงนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะปากกามีแล้ว
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะ
เชิญตรงนู้นเลยนะคะ ฮะ
ที่นี่มีโทษคางคกด้วยเหรอ ฉันได้ยินเสียงมันคืดคืดคาดคาดคืดคืดคาดคาดอยู่แถวนี้นะโอ้นี่เนี่ยดังมากเลยอะ
ไม่ใช่เสียงคางคกค่ะ เสียงท้องดิฉันเองค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน คนไข้ก็เยอะเยอะหิว
หิวเหรอคะอย่าเพิ่งพ่นพิษออกมานะคะ ค่ะ หิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาตัดใจแบ่งให้สักอันหนึ่ง Instant Cup Noodle
ขอบคุณค่ะ
อิ่มด้วยง่ายด้วยสะดวกด้วยและที่สำคัญเนี่ยรสชาติแซ่บไม่เหมือนใคร
โอ้โห แต่ว่าถ้วยเดียวมันจะพอเหรอคะ
ถ้าว่าได้ถ้วยเดียวไม่พอเนี่ยนะคะก็ซื้อแบบซองสักสิบซองนะคะแล้วก็ต้มกินเองค่ะจะกินเท่าไหร่ก็กินได้
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเชิญกรอกเอกสารตรงด้านนู้นเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะเชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ แม่
อือฮึ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
วันนี้จากคุณ nurse พยาบาล
ค่ะ
โอ้ยหมามีจ๋า
โอ้ยหาตั้งนานนะ
เข้ามาไม่บอกไม่ไม่รอผมเลยนะครับ
You are a grateful son เป็นลูกชายที่กตัญญูรู้คุณของคุณแม่มากเลยนะครับ <laughs> อะ
โอ้ยคุณหมอ
อะไรครับ
ฉันก็ผัวฉันค่ะนี่ไม่ใช่ลูกชายฉันค่ะ
ก็น้องชายครับห้างแว่นท็อปเจริญซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปตรวจตาก่อนไหมล่ะฮะ
ตาผมปกติดีครับคุณหมอ
อ๋อเออแล้วครับ
นี่ไม่ใช่แม่ผมนะครับนี่คือเมียผมครับผม
ครับ อ๋อ she's your wife
ใช่ครับผมเมียที่เป็นเพื่อนของแม่ครับผม
อ๋อ โอ้โห What brings you here today? วันนี้มาทำอะไรกันที่โรงพยาบาลเหรอครับ คู่รักคู่นี้
เรื่องของเรื่องคือว่าเราสองคนเนี่ยนะนะ
ครับ ครับ
อยากที่จะเข้ามาที่จะตรวจสุขภาพนะคะ We want to get a health check up
อ๋อ อ๋อ you want to get a health checkup ตรวจสุขภาพ แล้วจะตรวจอะไรบ้างครับ
อ่ะฮะ
แพ็กเกจอะไรได้รู้หรือยังครับ ครับ
คือคุณหมอครับอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผม
ผมกับภรรยาผมเนี่ยอยากจะมาตรวจไอ้
ครับ เออ
เออบ้า มามีอ่ะมันก็เขินนะเนาะ
ครับครับ ครับ
คือ
ครับ
เราสองคนเนี่ยนะครับคุณหมอ
ครับ ครับ
อยากที่จะมาตรวจ
โอ้ย คุณครับ
ครับ
ที่นี่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ได้ศรีธัญญา จะมาเล่นบ้าบออะไรกันแถวนี้ครับ โอ้ย เอางี้แล้วกันครับ คุณครับใจเย็นๆนะครับผมนะฮะทำใจดีๆไว้
ครับ
เอาหายใจลึกๆอ่า
นะครับตั้งสติเนี่ยนะครับผมคือไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าผมเนี่ยนะครับ I'm a จี พี นะครับ I'm a จี พี ก็คือ General Practitioner หรือจะเรียกสั้นๆก็คือ Doctor เป็นหมออายุรกรรมที่นี่ครับ ผมเป็นหมอที่นี่อยู่แล้วครับไม่ต้องเขินครับ
ครับ
Don't be shy อยากจะทำอะไรบอกมาเลยจ้าตัวเธอ
คือ
ครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับบุรุษพยาบาลบุรุษพยาบาลช่วยด้วยครับ
เอาไม่ไม่ไม่ครับโทษ
หมอหมอหมอ
โทษนะครับผม
อันนี้หมอ
หมอครับ
นี่คุณหมอแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอครับช่วยแฟนผมด้วยครับ
โทษนะครับเห็นผมแต่งอย่างนี้นึกว่าผมจะมาล้างห้องน้ำที่นี่เหรอครับ
เหมือนมากเลยครับคุณหมอครับ
อะไรครับ
ช่วยไปล้างห้องน้ำบ้านผมนะครับ ไปไปไปช่วยภรรยาผมหน่อยครับแฟนผมนะครับคุณหมอ
แฟนแฟนแฟนอยู่ไหนล่ะครับ โอ้
เออเออ อะไร
แกเป็นผัวอะไรฮะทำไมไม่รอฉันบ้างเลยฉันอ้วกอยู่เนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เอ้ย
นี่
เอ้ย
หัวอยู่นี่
เอ้ย
แม่ดุมดุมดุมเดินเข้าไปหาเขาเลยโอ้เห็นรูปร่างสันทัดหน่อยไม่ได้
นี่
นี่อ่ะ
ครับ
โอ้ย
อะไรครับ
ให้แฟนผมอ้วกคนเดียวก็พอแล้วครับ
เฮ้ยคุณครับ
เนี่ย
she's gonna vomit
ครับ เดี๋ยวจะปิดปากแฟนผมให้มิดเลยนะ
ผมหมายถึง throw up ครับ she's gonna throw up
โตโตอัพเอาตัวอัพ
เออ
โยนโยนตัวอัพโยนได้ครับเอามามาอันหนึ่ง
เออ เออ
สองสาม
เดินทำไม
ไม่รู้เขาบอกว่า
อ้วก
ผมหมายถึง vomit นะครับหรือ throw up เนี่ยก็คือ throw ก็คือโยน up คือขึ้นอาหารมันอยู่ในท้องมันจะฮือฮือ
ใช่
อ๋อจะอ้วกจะอ้วก
ฮือฮือฮือ
หมอหมอหมอ
อะไรครับครับ
คุณหมอเป็นอะไรคะ
throw up หรือ vomit แปลว่าจะอ้วกครับใช่ครับแล้วแล้วอ้วกเป็นอะไรมาล่ะครับ
สอนภาษาไม่ค่อยชอบ
ตอนแรกที่อ้วกเนี่ยคิดว่าเมาแต่ว่าพอหายเมาก็ยังอือ
อ๋อ ตอนเช้าอ้วกไหม
ตอนเช้าอ้วกอะ
บ่ายอ้วกไหม
อ้วก
เย็นอ้วกไหม แล้วตอนนี้จะอ้วกไหม ชัดแล้วครับคุณผู้หญิงครับคุณผู้ชายครับผมว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
she has morning sickness
อ้าวคุณหมอคะคุณหมอบ้าหรือเปล่า
อ่ะ อะไรครับ ทำไมครับ
ฉันบอกว่าอ้วกเช้ากลางวันเย็นแล้วจะมาอะไร
อ่า
morning sick morning sex อะไรอะ
morning morning sick อะไร morning sickness ครับผม
Sickness
ไม่ได้เซ็กอย่างนั้น morning sickness เนี่ยนะครับก็คือผู้หญิงเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตครับที่เธอจะมีอาการเนี่ยนะครับอ้วกตอนเช้าเราจะเรียกว่าแพ้ท้องกันละครับ
morning sickness อะไร
แฟนท้องแฟนท้อง
ครับ
My girlfriend have stomach
จะบ้าแล้วครับ stomach มันแปลว่ากระเพาะลำไส้ท้องนะฮะไม่ครับ
ท้องไงมีท้องไงปวดท้อง stomach ache
ท้องเนี่ยนะครับก็คือ she is pregnant หรือว่า she is expecting นั่นเองครับผมว่าเพื่อเอาให้ชัวร์เลยนะครับคุณพยาบาลครับ we need a urine test ครับ
อายุลินยูลินอยากจะรู้ว่ามันจะตรงไหมเท
อ๋อลินลินลิน
อ๋อ urine test
ตรงไหม
ได้ครับ
ลินลินมา
นี่เลยครับนี่ จะบ้าเหรอเนี่ยตรวจตั้งครรภ์ก็ต้องตรวจปัสสาวะ urine test แล้วก็ blood test ตรวจเลือดไปเลยในตัวครับทีเดียวเลยจบ
เออคุณหมอคะ
ครับ
แล้วจะตรวจอุจจาระไปเลยไหมคะเพราะว่าตอนนี้มันจะออกแล้วค่ะ
stool test ไม่ต้อง stool เนี่ย
โอ้ยคุณหมอบอกว่าฉันไม่ชอบสตูฉันชอบกินสาเตอร์
ครับ ไม่ใช่สตูไก่สตูลิ้นวัวอะไรงั้นครับหมายถึง stool ซึ่ง stool ก็จะแปลว่าเก้าอี้นั่งหน้าบาร์สูงๆก็ได้แต่ stool จะแปลว่าอุจจาระก็ได้ครับ
โอ้เรา
ที่รักนั่งนะจ้า
เชิญนั่งค่ะ
อือ
โอ้
อือ
โอ้ย
หมอครับ
อืมอ๋อครับครับครับ
โอ้ย
แหมไปไปด้านนี้ซะเยอะเลยนะครับให้ผมมาก่อนนะครับแล้วผมกับภรรยาล่ะครับผม
อ๋อครับครับ อ๋อโทษทีครับ
ทำยังไงครับถึงจะมีลูกกันได้สักทีครับ
อ๋อคุณอยากมีลูกเหรอครับ
ครับผม
คืนนี้คุณก็กลับบ้านก็ไปทำลูกก็จบสิครับแล้วถามผมทำไมล่ะครับ
หมอคะหม ไม่ได้ค่ะถ้าทำเองได้แล้วก็คงทำไปแล้วล่ะ
ครับ
อยากจะมาทำที่โรงพยาบาลได้ในความดูแลของหมอค่ะ
ครับผม
โอ้ยนี่คุณครับ คุณก็ต้องไปที่นี่สิครับ You have to go to a fertility clinic นะฮะ ก็คือพวกคลินิกเนี่ยนะครับ ที่เขาดูแลสุขภาพสตรีของคนที่มีบุตรยากอะครับ
ฉันเหรอ
ใช่ครับ แต่อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้แล้วกันครับ
ครับ
เดี๋ยวผมก็ช่วยคุณได้นะครับ เพราะที่จริงแล้วเนี่ย I also specialize in fertility problems ผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ การมีบุตรยากเหมือนกันครับอ่าใช่
โอ้ดีเลย
ก็ต่อเอาเป็นว่านะครับ คู่นี้ครับ ถ้างั้นถ้าคุณอยากจะมาตรวจสุขภาพก่อนจะมีบุตรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือ you need to get a blood test as well ครับ
อืมตรวจเลือด
ตรวจเลือดครับ เพราะอะไรไหมครับ We have to check for S T Ds first ครับ
โอ้ no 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 เอ ส ที ดี standard ไอ้ปกติธรรมดามาตรฐานฉันไม่ต้องการฉันต้องการพิเศษ
อ๋อต้องการ
ฉันบอกว่าฉันต้องการรีบมีลูก
พิเศษเลย
อ๋อ
special เลยครับ
ถ้ามีลูกเร็วเอาให้ได้เร็วแบบว่าให้มีเย็นนี้เลย
เอส ที ดี ณ จุดนี้นะครับ มันย่อมาจาก sexually transmitted diseases
คือ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ อย่างเช่นพวกเอดส์
โอ้
ซิฟิลิส gonorrhea หนองในแท้หนองในเทียมเนี่ยนะครับผมคลามิเดียทุกอย่างเลยครับผม
แผลริมอ่อนนับไหม
ครับครับครับ
เริมเฮอร์พีสเราต้องตรวจทุกทุกอย่าง
แต่เอดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมต้องตรวจด้วยเหรอครับเนี่ย
ทำไมครับ คุณนั้นไม่เป็นคุณไม่มั่นใจในตัวเองเหรอครับ
โอ้ ทำไมทำไมทำเสียงตกใจอย่างนั้นล่ะปาปี้ปาปี้เธอทำเสียงไม่อยากตรวจเอดส์ทำไมปาปาปาปี้นอกใจมามีเหรอ
อ่า
Are you cheating on me?
โอ้
โอ้มามีปาปีเนี่ยจะไปมีใครนอกจากมามี มีแค่มามีคนเดียวนั่นแหละ
อย่าให้รู้ว่าไปได้ไอ้พวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ไอ้พวกญี่ปุ่นไม่มีเก็บไว้อยู่บ้านแล้ว
โอเคค่ะ งั้นเชิญตรวจปัสสาวะนะคะตรงนี้นะคะ
อืม
คนละกระป๋องนะคะ
ได้เลยกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย
โอ้ย
นะ มาให้ตรวจครับไม่ใช่เอาไปสี่ใส่ครับ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าคุณกายจะมีลูกได้หรือไม่
อุ้ย เลขาคะเออไออาเซียนเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเทศนะคะ
คะ อ๋อก็
โอ้ยเอเชียนมีกี่ประเทศ อาเซียนก็เท่านั้นแหละครับ มันก็เซียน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 เหมือนกันแหละครับ ตรงนี้เนี่ยไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม สิงคโปร์ บรูไนเทือกเทือกนี้นะครับ
You misunderstand เข้าใจผิดหมดแล้วนะครับ Asia ก็คือทวีปเอเชียและอาเซียนนะครับก็คือ the Association of Southeast Asian Nations ก็คือกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งมีกี่ประเทศล่ะครับคุณเลขา
สิบประเทศค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วมีอะไรบ้างล่ะคะคุณบอส
Indonesia, Malaysia, Vietnam, Singapore, Laos, Myanmar, the Philippines, Cambodia, Thailand and Brunei มารวมตัวกันในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ดเขาจะมีการเซ็นเขาเรียกว่า the Bangkok Declaration นั่นเองเนี่ยนะฮะ โดย ห้า ประเทศ Malaysia, Singapore, Indonesia, Thailand and the Philippines หลังจากนั้นก็ค่อยเพิ่มเป็น สิบ ประเทศ และในปี สองพันสิบห้า นี้ก็จะมารวมกันเป็นหนึ่งเป็นประชาคมอาเซียนกันสักทีครับเขาจะมีคำขวัญอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
One vision one identity.
One community.
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Chris Delivery.